ค่ะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่เอฟซีเบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้พาตามโค้งสุดท้ายอาจารย์แหล่เนาะค่ะ อาจารย์แหล่เพิ่นจะได้ตัวใดมาฝากพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้เนาะค่ะ ก็เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบิกทรัพย์นาคีนำเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ตามหาแนวทางกับอาจารย์แหล่นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวดี เพิ่นไปเน้นไปย้ำมาคักแล้ว ว่าซั่น มาฟังไปพร้อมๆ กันนะคะ ว่าอาจารย์แหล่เพิ่นสิได้ตัวใด ทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์แหล่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นจังไดเนาะ บ่เห็นหลายมื้อ ไปแล่นรถเพิ่งมาบ่ค่ะ
แม่นครับ ไปแล่นรถ มื้อมีงานก็ไปงาน แล่นพริกไปราชบุรี แล่นพริกไปราชบุรี แล้วก็ใส่อาหารทะเลกลับ
อ๋อ
เมื่อยหลายวัน
ลำบาก
แย่เลย
ว่าสิมาหาอยู่ เห็นเมื่อยหมู่บ้าน
ครับ เมื่อวานนี่เมื่อยหลาย มื้อว่างก็ไปหาทางพุ้นแหละ แนวอาชีพหลักๆ ก็คือทางพุ้นน่ะนะ
ค่ะ
โอ้ ครับ
โทษครับ เนี่ย มื้อมันเป็นหน้าใช่ไหมน้อง หน้าหากินก็หากินไปเถอะครับ
เออ ครับ ยังมีงานก็ไป
แม่นครับ
ครับ ว่างก็มาถ่าย
มื้อว่างก็ไปเฮ็ดยูทูบนำเขาเจ้า
ครับ เป็นยูทูบ
แม่น
ครับ ส่งเลขเด็ดเลขดีให้เอฟซีเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
ใกล้จะได้เซาแฮงแล้ว หลังบ่ดีหลาย ปวดหลัง
โอ้
โอ้ หลัง ปวดหลัง
แม่น
ค่ะ บัดนี้อันฝันดีแล้วบ่ค่ะ ตัวเลขแนวทางเป็น
ฝันดีไป ฝันเลยเด้ ฝันสองมื้อ ฝัน เอาง่ายๆ ประมาณสองมื้อกับสองเทื่อ ตั้งแต่ปล่อยคลิปมาเลย
โอ้
ปล่อยคลิปมา คืนนี่ฝัน ฝันว่าเขาแบกสอบข้าวมา
คืนเนี่ย
แม่นครับ เขาแบกสอบข้าวมาให้สามสอบ เอา คือจั่งบ่ได้ไปเฮ็ดนา คือจั่งบ่ได้ไปนั่นนำนานำเขาเจ้าซั่นดอก เขาเจ้าเลยแบกข้าวมาให้ว่าซั่น
เขาแบกข้าวมาให้
แม่นครับ
ฝันดีปานนั้นตัวจ้ะ
แบกมาแต่ไกลพุ้นเด้อเจ้าว่ะ แบกมาแต่นาพุ้นเด้อว่ะ แบกข้าวมาให้เจ้าเด้อว่ะ เอา คือจั่งบ่ได้ไปเฮ็ดให้ผู้ใดเฮ็ดนา
ผู้ชายบ่แบกมา
แม่นครับ แม่น ผู้ชายส่ำ 50 60 50 กว่าๆ นี่แหละ ทำให้อายุก็ได้
มื้อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยเนาะอาจารย์แหล่เนาะ
ย้ำโค้งสุดท้ายให้ครับ
ครับผม ถือว่าเป็นโชคดีของเอฟซี
ครับ มานี่ ครับ อาจารย์แหล่สิซื้อบ่งวดนี้ บอกแล้ว
บอกแล้วบ่ได้ซื้อดอก
ครับ โอ้
ให้แม่บ้านซื้อเอา
แม่บ้านเฮ็ดเอา
คันบอกไปแล้วซื้อบ่ได้
บอกมาแล้วว่าสิซื้อเลยพี่น้อง
ครับ
อืม
แต่ซื้อแล้วมันมีบทเรียนเลย
อืม
อืม
บทเรียนความใดๆความรู้ของเจ้าของเนี่ย
อืม
มันลองซื้อมึงก็น่าหันดอกมันบอกเขาเจ้ารอ YouTube มันหลับแปลงพี่น้อง
อืม อ๋
อืม
ก็เลยบอกถ้าจะออกจะบอกก็คือบ่ต้องซื้อ
อ อืม
มันพอสีเข่าได้อยู่
อืมเป็นเคล็ดเนาะ
แม่นครับเอามาเป็นเกณฑ์ตัวกับมันก็แต่มันก็ต้องเป็นแนวนั้นแหละ
ครับ
แม่น
มันก็ต้องเป็นนั่นนั่นความเป็นจริงมันก็ต้องเป็นนั่นนั่นแหละคือจะบอกเขาบ่ต้องซื้อ
อืมให้ FC ซื้อกับพ่อ
แม่นครับแต่เขาเจ้าไปเฮ็ดกันเอา
ครับผม
ไม่น่าที่บอก คนบอกอยู่ปีคนออกอยู่กรุงเทพหรือพี่น้อง
เป็นแนวทาง แม่นเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับถามว่าตัวเลขเปลี่ยนบ่ตัวเลขสามตัวบ่เปลี่ยนเลยพี่น้อง
อืม
682อันนี้682คือเอาพี่น้อง
ครับ
ตัวเก่าบ่นี่
แม่นครับ
ยังย้ำ682คือเก่าแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ
อืมแต่บัด้นี้ที่ฝันว่าเขาแบกเขามาให้สามกระสอบบ่
เพิ่มเติมครับ
มันสิเป็นตัวใด
เพิ่มเติมแบกเขามาซื้อบ่พอได้พี่น้อง
อืม
อืม
มีเงินทอนค่าเขามาฝั่ง
ปาดแถมฮอดเงินให้
มีเงิน
แม่นครับ
ฮอดเขา
โอ้เงินทอน
โอ้ฝันดีปานนี้แล้วเนาะ
คุณรู้สึกเป็นเจ้าของเมื่อยหลายหรือจังได๋ว่าเมื่อยหลายฝันบ่
อืมอืม
โอ้ฝันเมื่อยบ่ฝันดอกครับ
แม่นถ้านอนธรรมดามัน
คนบ่อีหลีบ่ฝันเด้
ปกติ ถ้าผมบอกเลยเนี่ยก็คือบ่เพิ่นสิมาย้ำอยู่กับเทื่อสองเทื่อก็บ่เป็นไปไปจังซี่ล่ะแต่ว่ากับวันนี้ตัวเก่าจังซี่นะ
ครับ อืม
วันนี้ก็682ก็อยู่คือเก่าครับพี่น้อง
อืมอยู่คือเก่า
อยู่คือเก่าผู้ใดซื้อได้ก็สบายใจนำครับหาสลากรัฐบาลได้ก็ดีใจนำ
ครับ
บ่ต้องไปเปลี่ยนเลขครับ ตัวเก่าแน่นอน
อืม
เพิ่มเติมมากก็คือ <coughs> เงิน73 บาททอนค่าเขานี่แหละพี่น้อง
อืม
เพิ่มเติมคือ73บาททอนค่าเข้า
แม่นครับ ความเปียกเขามาสามสอบ
ครับผม
ความเงินค่าชาวนา
เจ็ด
73 บาท
73
อืม
โอ้เงินทอน73 73บ่ค่ะบัดนี้
แม่น
เพิ่มเติม
คือฝันว่าเขาเจ้าเอา
อืม
เงินทอนค่าเขามาให้
แม่นให้ทั้งเขาให้ทั้งเงิน
ให้เทั้งเขาให้เทั้งเงิน
แม่น
ครับ73นะครับ
คือจังบ่ได้เป็นผู้ใดแซวหน้านะหน้าก็ยังเอาเองเอาเองอยู่ตลอด
โอ
อืม้ว่าฝันดีคักปานนั่นตัวเนาะเขาเอาเขามาส่งแหม
แม่นครับ
ฝันจังซี่มันก็เข้าโลดแล้วเลข
<coughs> สมัยเดี๋ยวนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์อิหยังก็ซาเล้งซาเล้งซาอันอีแต๊กรถพ่วงเนี่ยมาส่งแต่มันมาส่งเจ้าในแบกตัวเล็กตะกี้แบกมา
รถพ่วงมอไซค์พ่วง อืม แบก
ในความฝันมันแบกมาเลย
อืม
สามกระสอบนี่ล่ะ
แม่นครับ
สิตีเป็นตัวใดคอมเมนต์มาใต้คลิปได้
แบกข้าวมาสามสอบ จำเงิน73 บาทค่าสอบหน้า
อืม
แต่ว่าเลข682ยังอยู่คือเก่าครับพี่น้องถามเพิ่มมั่นใจว่ามั่นใจว่ามั่นใจครับ อยู่ในสามตัวเนี่ยแหละพี่น้อง ออกแน่นอน แต่ว่าให้พี่น้องไป ใส่วิจารณญาณใส่วิชากันเอาเอง
ครับผม
มักกะจังตามเนาะอาจารย์แหล่ค่ะ
ครับ มักกันจังตามบ่มักกับผ่าน
ครับ
อาจารย์แหล่ก็ให้ไว้เป็นเพียงแนวทางเนาะ
และ แนวทางงวดนี้หลายครับพี่น้อง หลายหลายช่องหลายทาง
ครับ
ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
แนวยามมันออกมันก็หมุนอยู่กรุงเทพเนาะ
แม่นครับ ผู้บอกก็นั่งโจโคอยู่นี่พี่น้อง
เฮาก็นั่งฝันอยู่นี่ล่ะ <laughs> บอก
อืม
นั่งโจโคอยู่นี่ละแต่ว่าผู้ออกหมุนอยู่บนกรุงเทพฯ
ค่ะ เออแต่ว่าอันถือดูเด้อาจารย์แหล่นี่ ก็สิได้มานำเนี่ย ก็คือว่าเพิ่นถือดู
ครับ
เพิ่นถือดูถือเลขบ่แม่นซุงวดเอาโลดคนอีหยัง
มัน จังใดดอก ถ้าบอกคนน่ะคืองวดก่อนน่ะ
อืม
ถามว่าเป็นหยังคือบ่กล้าบอก ก่อนนั่นเป็นหยังคือบ่กล้าบอก
อืม
แต่บอกแล้วเจ้าของไม่ความมั่นใจเจ้าของครับ
อืม
บอกเขาเจ้าไปแล้วเขาเจ้าบ่ถือแนวเขาเจ้าตั้งความหวังไว้นำเฮาเนาะเอาบอกง่ายๆซะเถอะ
อืม บอกบ่ถือเขาก็สิให้ว่าติ
บอกเยอะงวดนี้จะบอกบ่ถือจะให้พี่น้องจะให้กันเนี่ย
<laughs> แตกเด้อเด็กหัวผู้ขาสิแตก
บอกว่าถือจะให้
<laughs> เพิ่นเว้าสุดนั้นหัวบ่เศร้าคิดพ้อบ่เศร้าเด้อาจารย์แหละ ค่ะ
ก็เป็นแนวทาง
แต่ว่า มักตัวใดตัวมัก มักคักๆนี่
มา82กับ73
มัด 82กับ73เลยพี่น้อง
82 มักแห้งมันบ่82กับ73มาเทินตัวมัก ดึงลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วบ่
ลอตเตอรี่แม่บ้านดึงไว้ค่าสอบเนี่ยพี่น้อง
มาดึงไว้ค่าสอง
อืม
โอ้งวดหนึ่งเบิดหลายปานใดอาจารย์ซื้อเลขนี่
เจ้าของมือนึงไปยางไปน้ำกลเขาว่าสิไปดึงลอตเตอรี่
อืม
เขาบ่ให้ซื้อนะแต่ขนาดเมียเมื่อเป็นที่เขาตบมือนะพี่น้อง
อ่า
เออ
แล้วมันดึงเนี่ย
เอาไว้ซื้อดึงหลายๆ
ดึงก็บ่ได้
เออ
บอกได้อย่างเดียวมันบ่สิหอดที่สี่
แสด งว่าเบิดหลายเติบอยู่เนาะซื้อเลขแต่ละงวด
กะลอตเตอรี่เหลือเงินไป5,000
อืม
เหลือเงินมาจักบาทเหลือเงินมา200กว่าบาท
<laughs> แสดงว่ามักเลขมักเสี่ยงดวงกับลอตเตอรี่แต่ก็ได้เด้อเนาะคุ้มค่าอยู่เด้อเนาะอาจารย์แด
ในบ้าน ครับ ก็ พอได้อยู่ครับลอตเตอรี่ครับ
อืม
มันกินง่ายๆไหมพี่น้อง
ค่ะมันขึ้นได้แล้วก็ไปหาขึ้นรถเนาะ
ได้แล้วก็ไปหาขึ้นรถมันรางวัลมันหลาย
อืมยามใดสิเอารางวัลที่หนึ่งบัดนี้
มือไว้อย่าว่าขึ้นจากได้คือตามความคิดจากของเนาะพวกคือจากของกับสาธุเด้อไปเฮ็ดบุญหม่องใดก็ถือรางวัลที่หนึ่งได้ไหมพี่น้อง
<laughs> โอ้
ไปเฮ็ดหม่องใดถาม ถือรางวัลได้ไหมรถ
โอ้ยให้เติมได้แล้วนี่ข้าวหนาหนึ่งได้แล้วนี่ คันถืกรางวัลที่หนึ่งมาเนี่ย
โอ้ย หัวเศร้าเหลื่อมแล้วที่เลยพี่น้อง
ครับผม <laughs> ครับ
ค่ะ จังใดก็ขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะค่ะมีหยังถามบ่ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์แหล่เพิ่นนะครับเนาะครับเพิ่นก็แบ่งปัน
ครับ
FC สู่ผู้สู่คน
อันนี้
ไม่หยังนั่น
นี่หยังครับน่ะ
มีของดีเหรอพี่น้อง
เห็นปะ
โอ้ไม่หยังเนาะป่าจับนิ่งๆดูเอาคืองามแท้
เปิดไฟดู
อ๋อ
แม่นอีหยังบัดนี้
ลูกแก้วมรกตบ่ครับคือหยัง
อันนี้เป็นผมไปวัดที่ว่ากำลังสร้างเจดีย์ตอนนี้พี่น้อง
โอ
อืม้
ครับ
วัดกำลังสิสร้างเจดีย์อยู่นี่แหละย่างไปแล้วไปเตะ
อืมก้อนหินบ่
ตีนเตะเอา
โอ
อืม้
ว่าทางในพี่น้อง
เบิ่งแหน่
ว่าสิทางใน
บ่เห็นกายกล้องนะ
เป็นแสงนะ
อ๋อมันเป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย อื
แนวพันกล่องแนวพันไฟไหนวะเป็นสีเขียวไหนวะ
ม อืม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 เอา
ตีนไปเตะพี่น้องคือลูกแก้วอยู่ข้างใน
ค่ะ อืม
มีซองไปทั้งไฟไปเหรอ
ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเทละกล้อง แปลกคือกันเนาะค่ะเนาะเอา
ซองไปทั้งไฟมันเหรอ
เป็นคือเขียวๆเนาะ
โอ
แมน
ได้มาโดน้แล้วบ่ค่ะ
คือมรกตใช่ไหม
ได้มาโดนแล้วบ่
ได้มาโดนไป
โอ้ครับ
อืม
ได้มาวางไปถ่าย YouTube หมดก่อนย่าไปเตะเอา
สีหยังเบิ่งซอยพิจารณาเบิ่งครับ
อันนี้บ่ที่ว่า
อยู่ในกล้องก็เป็นสีเขียวเนาะค่ะ FC ค่ะ
ได้มาถือเลขโลดเนี่ย
พิจารณาเบิ่งค่ะ
ได้มาจะเรียกเราบอกกับบอกเรียกกับถึงไม่ต้องฟ้องก่อน
<laughs> เห็นเลขแล้ว
อะไร
เดี๋ยวนี้เนาะโอ้ยจะไปปิดไฟ
ค่ะทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทางเป็นสื่อการชอบนำอาจารย์แหลกดึงลอตเตอรี่ไว้ได้ค่ะ682นี่ตัดเลนเอาเด้อค่ะ7382คือเพิ่นมักเป็นพิเศษนะคะ ค่ะในคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำเนาะค่ะ จังใดก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อโชคดีมีชัยค่ะ